ลายมือไม่สวยนะครับมีสิทธิ์ได้ A หรือเปล่านะครับก็สำหรับการเรียนกฎหมายในการไปตอบข้อสอบกฎหมายเงี้ยบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเป็นคนที่ลายมือไม่ได้เรื่องเลยลายมือไม่สวยเลยอะไรเงี้ยกลัวที่จะแบบเวลาไปเรียนแล้วแบบเฮ้ยเราจะไปตอบข้อสอบกฎหมายแล้วเราจะตกหรือเปล่าเพราะลายมือนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องลายมือในคลิปนี้ให้ฟังเลยนะครับ อันดับแรกผมต้องบอกก่อนว่าลายมือนะครับกับเกรดเนี่ยมันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันผมบอกนี้ก่อนการที่เราเขียนลายมือสวยมากๆนะครับ แต่เราตอบไปไม่ตรงประเด็นนะครับเราตอบผิดบ้างถูกบ้างนะครับไม่ได้มีผลให้คะแนนในข้อนั้นหรือการสอบในวิชานั้นเราได้คะแนนสูงขึ้นนะครับหรือถ้าเอ้ยคนสองคนตอบถูกทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับอีกคนนึงลายมือสวยอีกคนนึงลายมือไม่สวยเนี่ยนะครับคะแนนก็จะเท่ากันอยู่ดีนะครับคือลายมือมันไม่ได้มีผลต่อเรื่องคะแนนอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมประเด็นสำคัญคือลายมือนี้ต้องเป็นลายมือที่ขอแค่อ่านออกพอนะครับขอแค่นั้นพอขอแค่อาจารย์คนที่ตรวจเนี่ยนะครับเขาสามารถที่อ่านลายมือเราออกได้นะครับแค่นี้คือจบแล้วสำหรับในเรื่องของลายมือดังนั้นถ้าใครที่กังวลในเรื่องของลายมือนะครับให้ดูแค่อย่างเดียวเลยว่าเวลาเราเขียนอ่ะลองลองเขียนตอบข้อสอบมาสักข้อหนึ่งก็ได้แล้วลองให้เพื่อนอ่านดูหรือลองให้คนใกล้ตัวลองอ่านดูว่าเขาอ่านรู้เรื่องไหมนะครับถ้าเขาอ่านได้อยู่นะครับถึงแม้เราอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยลายมือไม่สวยเลยแต่ถ้าเฮ้ยคนที่เรายื่นให้อ่านเนี่ยเขาอ่านรู้เรื่องอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ถ้าเกิดเรายื่นให้อ่านแล้วอ่านไม่รู้เรื่องนะครับแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะไปทำข้อสอบแล้วอาจารย์เขาก็อาจจะให้เราไม่ผ่านได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีอาจารย์เขาตรวจไม่ได้ไงแต่ว่าอาจารย์ก็จะพยายามที่สุดนั่นแหละในการที่จะอ่านเราให้ได้แต่ถ้าในบางครั้งมันไม่ได้แบบโหลายมือมันไม่ไหวจริงๆมันอ่านไม่ออกจริงๆเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสอบตกได้เนาะนึกออกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลองให้คนใกล้ตัวเราอ่านแล้วแล้วเฮ้ยมันก็ยังอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ดีนะครับผมแนะนำว่าให้เราลองมาปรับลายมือของเราดูอาจจะลองเขียนให้ช้าลงดูไหมนะครับหรือลองปรับให้ตัวอักษรเนี่ยมีหัวดูไหมอะไรเงี้ยลองดูว่าไอ้ตรงจุดไหนที่ทำให้คนอื่นเขาอ่านไม่ออกนะครับแล้วลองลองมาปรับแก้ลายมือนั้นดูแต่ไม่ถึงขั้นจะต้องไปแบบบรรจงคัดลายมืออะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับแค่ให้พออ่านออกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอแค่นี้พอนะครับก็คือแค่อ่านออกนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับในการ ทำข้อสอบกฎหมายแล้วก็มีโอกาสได้ A มีสิทธิ์ได้ A อยู่แล้วนะครับการได้ A มันไม่ได้เกี่ยวกับลายมือไงมันเกี่ยวว่าอ่ะเราถ้าเป็นข้อสอบวินิจฉัยเราตอบถูกธงไหมอ่าวินิจฉัยครบประเด็นหรือเปล่านะครับแล้วก็ใส่หลักกฎหมายไปครบหรือเปล่าอันนี้ในการสอบในระดับปริญญาตรีนะนะครับถ้าเป็นข้อสอบบรรยายก็อาจจะดูแค่ว่าเนื้อหาที่เราตอบตรงกับโจทย์ที่ถามหรือเปล่าความรู้ที่เรามีในการตอบข้อสอบเนี่ยเราใส่ไปเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมากกว่ามากกว่าที่จะเป็นประเด็นสำคัญตรงลายมือนะครับอ่ะก็สำหรับเรื่องลายมือก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ